สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณครูก็จะมาสอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมกันนะคะ อ่ะให้นักเรียนเรียนรู้กันเลย มีรูปขึ้นมาแล้วมีวิชาสังคมของเรานะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งกลุ่มสาระสังคมค่ะ ผู้จัดทำนะคะ ในวิชานี้ก็คือคุณครูอิ๋วนั่นเอง หรือว่านางสาวบาหยันเครื่องพับนะคะ ครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งห้องที่สองนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ เรื่องศาสนาของเรานะคะ แต่เราจะขึ้นบทใหม่ค่ะ บทที่สามหลักธรรมนำความสุขในหัวข้อศรัทธาพระรัตนตรัยค่ะ ไปดูกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะได้ให้นักเรียนดูรูปอ่ารูปนี้เลย ดูแล้วเป็นอย่างไรบ้าง จากภาพนะคะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ทำไมชาวพุทธกำลังทำอะไรอยู่ และพวกเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนมาตอบคุณครูกันค่ะ ติ๊กตอก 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 ดูรูปแล้ว นักเรียนเคยเห็นไหมคะว่าคุณตาคุณยายเราก็เคยทำกิจกรรมแบบนี้เช่นเดียวกัน นั่นคือฟังพระสงฆ์เทศนานั่นเอง พระสงฆ์นะคะจะเทศนาแสดงธรรมเกี่ยวกับการทำความดีละเว้นความชั่ว เพื่อให้พุทธศาสนิกชนหรือชาวพุทธนำไปปฏิบัติประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ มาดูแนวคิดสำคัญนะคะ เขาบอกว่า ศาสนาทุกศาสนาไม่ไม่ได้จำเป็นเฉพาะศาสนาพุทธนะคะลูก ศาสนาทุกศาสนานั้นมุ่งสอนให้ศาสนิกชนเป็นคนดี ดังนั้นเราเนี่ยค่ะจึงควรหมั่นศึกษาเรียนรู้หลักธรรมของศาสนาต่างๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ อ่า นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ แวบหนึ่ง แวบหนึ่งนั่นคือครูอิ๋วจะให้นักเรียนดูรูป อ่า รูปอะไรใครตอบได้ ใครตอบได้ นี่ถ้าเปิดเรียนมีรางวัลให้นะคะ ถ้าตอบได้ รูปที่หนึ่งค่ะ เป็นพระพุทธรูป รูปที่สองเรียกว่าพระธรรมค่ะ รูปที่สามอันนี้เราเห็นกันบ่อย เป็นพระสงฆ์ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมาดูซิมีความสำคัญอย่างไรเอ่ย พระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ พระพุทธคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าค่ะ พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์คือสาวกของพระพุทธเจ้าค่ะเด็กๆ เมื่อทั้งสามนะคะ คือพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์รวมกันเรียกว่าพระรัตนตรัย ทั้งสามภาพนี้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะเด็กๆ คือเป็นองค์ประกอบของพระรัตนตรัยค่ะ พระรัตนตรัยหมายถึงแก้วประเสริฐสามประการอ่าเน้นย้ำนะคะ แก้วประเสริฐสามประการ ไปดูความหมายกันเลยนะคะเด็กๆอ่าเมื่อกี้ขึ้นแล้วพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ ตัวแทนของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็สาวกของพระพุทธเจ้านะคะ ความหมายแต่ละองค์ประกอบนั้นเป็นเช่นไรอ่ะมาดูเลยค่ะ เราใช้พระพุทธรูปแทนเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้าค่ะอ่าส่วนพระธรรมคือคำสอนมุ่งสอนให้คนทำความดีละเว้นความชั่วนะคะ และพระสงฆ์ถ้าพระสงฆ์ท่านนี้นะคะ หรือพระสงฆ์ที่อยู่ในพระพุทธศาสนาของเราก็คือจะนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่หรือว่าเผยแผ่สอนให้เรานั้นเป็นคนดีค่ะมาดูหัวข้อต่อไป การปฏิบัติตนต่อพระรัตนตรัย มาดูซิเราเนี่ยสามารถปฏิบัติตนต่อพระรัตนตรัยอย่างไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนเห็นพระพุทธรูปไหมคะลูก พระพุทธรูปเป็นตัวแทนหรือเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้า การกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้านั้นคือเหมือนกับเราไหว้พระพระพุทธเจ้าโดยการไหว้พระพุทธรูปแทนเราสามารถทำได้นะคะเด็กๆ ต่อไปใครเคย ไปทำบุญไหว้พระกันบ้างใครเคยไปคะ การทำบุญใส่บาตรตามฐานะและโอกาสในที่นี้หมายถึงถ้าเรามีกำลังทรัพย์น้อยเราก็สามารถทำน้อยเพื่อบำรุงรักษาศาสนาแต่ถ้าใครมีมากก็สามารถทำมากได้ตามกำลัง คือการทำบุญใส่บาตรตามฐานะและโอกาสของเราค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นการฟังพระเทศนา อันนี้นะคะ นักเรียนบางส่วน ก็ต้องเคยไปกันแล้วเนาะเป็นการฟังพระธรรมเทศนาในบางโอกาสในที่นี้หมายถึงถ้าเป็นวันพระใหญ่ๆหรือโอกาสสำคัญสำคัญ เราก็ควรที่จะ ไปฟังพระธรรมเทศนาได้นะคะ และข้อนี้ค่ะ ถ้าคุณครูเห็นบ่อยเลยถ้ายังไม่เกิดสถานการณ์โควิดโรงเรียนเราก็ปฏิบัติกิจกรรมนี้บ่อยเหมือนกันเนาะทุกสัปดาห์เลย คือการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิ แต่ถึงอย่างไรก็ดีเราสามารถสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิที่บ้านได้นะคะเพื่อเป็นการทำให้เรานั้นมีสติ มีสมาธิในการทำงานได้ดีด้วยนะคะเด็กๆมาดูการเก็บคะแนนคนเก่งของคุณครูค่ะ วันนี้คุณครูจะมีการเก็บคะแนนด้วยนะคะมาดูรายละเอียดคำชี้แจงกันเลยคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน worksheet นะคะครูก็จะส่งลิงก์ให้ไปในไลน์กลุ่ม นะคะเหมือนเคย ส่ง worksheet ในไลน์กลุ่ม อ่ะ เป็นการโยงเส้นจับคู่เรื่องพระรัตนตรัยเราได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าทำไมเรียนจบปุ๊บทำปั๊บ ความจำเราก็จะแม่นยำไม่รู้ทำไงคะย้อนกลับไปดูคลิป อ่าไม่รู้ทำไงย้อนกลับไปดูคลิปของคุณครูได้เลย นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนแคปหน้าจอค่ะที่เราทำงานเสร็จนักเรียนแคปหน้าจอแล้วส่งไปในชื่อของคุณครู คุณครูจะตั้งชื่ออัลบั้มว่าสังคมห้าคุณครูจะสร้างไว้ให้นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งเข้าไลน์ ไลน์อัลบั้มได้เลยนะคะ หน้าตาของลิงก์ก็จะเป็นเช่นนี้เอาดูกันเลยค่ะ เป็นการโยงเส้นแบบนี้ค่ะ อย่าลืมใส่ชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่าเรียบร้อยเช็คชื่อโยงเส้นทำงานเสร็จ ปุ๊บ คะแนนก็จะขึ้นปั๊บคุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะทำคะแนนได้เต็มกันทุกคนเลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อน เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เรามาพบกันใหม่และคุณครูก็ขออวยพรอีกครั้งหนึ่งให้เด็กๆตั้งใจทำข้อสอบด้วยการมีสติมีสมาธิแล้วก็ขอให้เด็กๆได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วก็บ๊ายบายค่ะ